สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สวัสดี สบายดี มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาดเนาะ ช่วงใกล้ๆ สิปีใหม่แบบนี้ว่ามันสิครึกครื้นหรือสิว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ที่เฮาเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ว่าช่วงใกล้ๆ ปีใหม่แบบนี้ มันจะครึกครื้นอยู่บ่ตลาดที่เฮาเฮ็ดงานน่ะเนาะ ที่เฮาขายของ นี่แหละพี่น้องเอ้ย กลับบ้านไปก็ไป อันนี้มาก็ไปบวชให้แม่มาเนาะ ไปบวชหน้าไฟมา ก็เพิ่งขึ้นมา อันนี้เฮาสิให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยาม 4-5 โมงแลงบัดนี้เนาะ หรือว่า 4-5 โมงเย็น ว่าจะมีพ่อค้าหรือว่าลูกค้ามาย่างมาเดินหลายบ่ในตลาดแห่งนี้เนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะครับ คือตลาดแนวขายของ พ่อค้าแม่ค้าขายก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศกัน โอ้ ร้านนี้คนขายของ คนซื้อของหลายๆ เนาะ คน พ่อค้าชาวขายถือว่าหลายใช้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย คน เพราะว่าช่วงใกล้ๆ ปีใหม่ บางร้าน บางบริษัท หรือว่าบางแห่งเขาก็ โอ้ย เขาก็ปิดนะเนาะ ปิดให้คนกลับบ้านกลับช่องไปหาญาติพี่น้องกันแหละพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศ มาเบิ่งกัน บรรยากาศยามเช้านี้เนาะ โอ้ คน บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศในตลาดแห่งนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ คนบางคนก็มาเดินแหน่ คนมาส่วนมากสิมาเดินหลาย การซื้อขายใช้จ่ายก็บ่ปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่านี่ ถ้าเบิ่งตั้งที่ 24 25 ขึ้นไปแหละพี่น้อง ว่าคนสิหลายบ่ หรือว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ส่วนตลาด คนก็สิประมาณนี้เนาะ เดินเด้อ เป็นหย่อมเป็นหย่อม สินค้าก็หลายพี่น้อง แนววัยรุ่น เฮาสิย่างไปทางนี้เนาะ ย่างไปทางนี้ ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาสิเบิ่งนำกันเด้อ ไปทางนี้ดีกว่า ย่างเบิ่งก่อนหนึ่ง สิมีมวยนำ ประมาณ ไปพาพี่น้องเบิ่งนำกัน คนก็เดินมาย่ำมาย่ำ มาทางฝั่งนี้ มีตามซอกเด้อ มันก็มีคนเดินแบบเป็นหย่อมๆ แย่มๆ อะนะ ดีครับบัง ใกล้ปีใหม่ปีนี้เป็นไง ดีขึ้นไหมหรือว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะ แย่เนาะ มีร้านขายรองเท้าบัง รองเท้ามือสองพี่น้อง นี่เป็นร้านขายหน้าหนาว ฝั่งนี้เป็นสนามมวยครับ
แย่ลงทุกวัน
เออ แย่ลงทุกวันบังเอ้ย แย่แล้วบัดนี้นะ <laughs> เห็นคนเยอะ เดินเยอะอยู่นะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่คนซื้อไม่รู้มีซื้อป่ะ มาดูมวยกันหรือเปล่าวันนี้ นี่สภาพบางอัน ถือว่าก็มีคนเดินพอประปรายอยู่ ก็ดีกว่าต้นเดือน ต้นเดือนคนไม่มีเดินเลยนะบัง แย่ไหมพี่กรณ์ แย่เนาะ สภาพคนพี่น้อง มันประมาณนี้นะ บ่หลายให้เบิ่ง เป็นร้านคนเดินเป็นหย่อมๆ คนบ่ได้เดินแบบหลายๆ นะ เดินเป็นหย่อมๆ หย่อมๆ นี่เป็นน้ำพุ เขาก็ลงใจกลาง เขามีคนเดินอยู่พี่น้อง ร้านน้ำหอม เมืองมาเนี่ย บรรยากาศ เป็นต้นคริสต์มาสอยู่ตรงกลางเนาะ ใครมาถ่ายรูป ใครยังมาถ่ายตรงนี้นะ มองไปไหวคนถ่ายรูป คิดถึงสมัยก่อน นี่ร้านนวดพี่น้อง คิดถึงสมัยก่อน ปีใหม่แบบนี้บ่มีเวลาแม้แต่สิกินข้าวพี่น้อง ถ้าเทียบไปเมื่อ 3 หา 4 ปีคืนหลังนี่เนาะ พอเฮามาเบิ่งช่วงนี้กับช่วงนั้นแล้วก็ มันแตกต่างกันไปเด้อพี่น้องเด้อ สภาพ เฮาทำไมเบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจกันเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดขอตัวไปแล้วเด้อ สวัสดี แล้วก็สบายดี นี่ร้านนี้ขายดีดีพี่น้อง สบายดีทุกคนเด้อ <laughs> สวัสดี